เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนตำนานที่มาผีเสื้อหน้าไม้ พระพุทธรูปแก้วผลึกจากเมืองจำปาสักประเทศลาว พระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีมัย ซึ่งตามตำนานเล่ากันว่า พระพุทธรูปแก้วผลึกองค์นี้ได้ถูกค้นพบในป่าแขวงเมืองจำปาสักประเทศลาว โดยพรานป่าสองคน เป็นพรานชื่อทึงและพรานชื่อเทิง พรานทั้งสองคนนี้ได้พบพระพุทธรูปแก้วผลึกองค์นี้ในถ้ำบริเวณเขาส้มป่อยนายอน โดยเข้าใจว่าเป็นผีศักดิ์สิทธิ์ได้กราบไหว้และบนบานขอให้ยิงสัตว์ได้มาก และจะถวายเครื่องเซ่น ซึ่งนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อล่าสัตว์ได้มากกว่าปกติ พรานทั้งสองจึงนำเครื่องเซ่นไปสังเวย ต่อมาได้เกิดความวิตกกังวลว่าอาจจะมีใครมาลักลอบขโมยเอาพระพุทธรูปองค์นี้ไป จึงได้ร่วมกันอาราธนานำพระพุทธรูปองค์นี้ไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านของตน โดยใช้สายหน้าไม้ผูกพระศอของพระพุทธรูปเข้ากับขาของหน้าไม้ แล้วคอนแบกกลับมาที่บ้าน ซึ่งระหว่างทางพระพุทธรูปกระทบกับขาหน้าไม้ ปลายพระกันด้านขวาได้หักหายไป เมื่อกลับมาถึงบ้านจึงได้เก็บรักษาพระพุทธรูปไว้ที่บ้าน เซ่นสรวงสักการะเรื่อยมา และเรียกกันว่าผีเสื้อหน้าไม้ จนกระทั่งในเวลาต่อมา ผู้ที่รับซื้อนอแรดและงาช้างจากพรานป่าทั้งสองนี้ได้มีความสนิทสนมคุ้นเคย จึงได้สอบถามว่าเพราะเหตุใดพรานทั้งสองจึงสามารถล่าสัตว์ได้มากกว่าผู้อื่น พรานถึงและพรานเทิงจึงบอกว่าอาจจะเป็นเพราะผีเสื้อหน้าไม้ ผู้รับซื้อนอแรดจึงได้ขอดู และได้มาแจ้งแก่เจ้านครจำปาสัก ซึ่งเจ้านครจำปาสักชัยกุมาร จึงได้ขออัญเชิญพระพุทธรูปแก้วผลึกองค์นี้มาประดิษฐานไว้ที่นครจำปาสัก จนเมื่อราวปีพุทธศักราช 2318 ได้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงให้กองทัพไทยขึ้นไปกำราบปราบปรามเมืองนครจำปาสักและหัวเมืองลาวที่ขึ้นกับเมืองนครจำปาสักนั้นด้วย โดยในคราวนั้นเจ้านครจำปาสักได้ขอยอมแพ้ ขอเป็นเมืองขึ้นแก่กรุงธนบุรี ได้ถวายดอกไม้เงินและดอกไม้ทอง แต่ทว่าแม่ทัพนายกองฝ่ายไทยก็หาได้ล่วงรู้ว่ามีพระแก้วผลึกขาวอันสูงค่าประดิษฐานอยู่ในนครจำปาสักแห่งนี้ด้วย จนเมื่อเวลาผ่านไปในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1 เจ้านครจำปาสักชัยกุมารได้แก่ชราลง หลานชาย3คนได้เกิดการวิวาทแย่งชิงกันเป็นการใหญ่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านครจำปาศักดิ์ชัยกุมารกับหลานชายทั้งสามลงมาเข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท แต่เจ้านครจำปาศักดิ์ได้ป่วยลงกลางทางได้ลาข้าหลวงกลับไปรักษาตัวและถึงแก่พิลาไลยลงส่วนเจ้าหลานชายทั้ง3คนได้ลงมาจนถึงกรุงเทพมหานครแต่ไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้ในระหว่างนี้นายเชียงแก้วชาวเมืองโขงได้ซ่องสุมผู้คนยกเข้าตีเมืองนครจำปาสักแต่ได้ถูกเจ้าหน้าซึ่งอยู่บ้านสินท่าเป็นเชื้อสายของเจ้าอุปราชเวียงจันทร์คนเก่าได้ร่วมกับท้าวพรหมแห่งบ้านเจระแมท้าวคำแห่งบ้านดงพเนียงสามารถต้านทานไว้ได้แล้วจึงมีใบบอกลงมายังกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1จึงได้มีพระราชดำริว่าทั้ง3คนนี้มีความชอบมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งเจ้าหน้าให้เป็นเจ้านครจำปาสักท้าวพรหมให้เป็นพระพรหมราชวงศาส่วนบ้านเจระแมให้เป็นเมืองคือเมืองอุบลราชธานีท้าวคำเป็นพระเทพวงศาให้ยกบ้านดงพเนียงขึ้นเป็นเมืองเขมราชให้ขึ้นแก่กรุงเทพมหานครทั้ง3เมืองส่วนบ้านสินท่าที่เป็นบ้านเดิมของเจ้าหน้านั้นให้ยกขึ้นเป็นเมืองยโสธรตั้งท้าวม่วงน้องชายของเจ้าหน้าให้เป็นพระสุนทรราชวงศาเจ้าเมืองแต่ให้ขึ้นกับเมืองนครจำปาสักนั้น จนในเวลาต่อมาเจ้าหน้าซึ่งเป็นเจ้านครจำปาสักได้ย้ายเมืองใหม่มายังตำบลคันตะเกิงทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำและได้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระปฏิมากรแก้วผลึกสักการะบูชาอยู่เสมอมาจนเมื่อเจ้าหน้าได้ถึงแก่พิลาไลยลงเมื่อพุทธศักราช 2353 แล้วในรัชกาลแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จึงได้มีพระบรมราชโองการให้แต่งข้าหลวงเชิญหีบศิลาหน้าเพลิงและเครื่องไทยธรรมของพระราชทานในการศพของเจ้าหน้าขึ้นไปพระราชทานเพลิงศพและเมื่อข้าหลวงของไทยไปถึงนครจำปาสักแล้วจึงได้เข้ากราบนมัสการพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกนั้นเห็นว่าเป็นของดีวิเศษจึงได้ปรึกษาชักชวนท้าวเพี้ยทั้งปวงให้พร้อมใจกันเข้าชื่อกับข้าหลวงส่งใบบอกมายังลูกขุนณศาลากราบบังคมทูลถวายพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกนี้แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2และสุดท้ายนี้เมื่อได้ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วก็ทรงพระโสมนัสด้วยมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งจึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมมหาดไทยมีท้องตราให้ข้าหลวงคุมขึ้นไป สั่งเมืองรายทางให้แต่งที่ทางเพื่อรอรับพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกนี้ด้วยการแห่แหนสักการะบูชาและฉลองสมโภชและเมื่อพระพุทธปฏิมากรแก้วผลึกได้ล่องลงมาถึงวัดเขียนตลาดแก้วแขวงเมืองนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2จึงได้เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราใหญ่ขึ้นไปรับและได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณพระบรมมหาราชวัง และขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจากหนังสือรัตนะแห่งจิตรกรรม จิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานศิลปกรรมสมัยรัชกาลที่9และนี่ก็คือตำนานที่มาของผีเสื้อหน้าไม้จากเมืองจำปาศักดิ์ประเทศลาวพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีมัยพระพุทธรูปแก้วผลึกอันควรค่าแก่การสักการะบูชานั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ